อันแหล้วเบิ่ง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเอกหมอลำวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหาสารคามเขาสอบ อืม ชั้นปีที่สองสิพาเข้าไปเบิ่ง มื้อนี้ขึ้นมาเทิงตึกวิทยาลัยดุริยางค์แล้วนี่ กำลังย่างโผเพเวเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่นี่ หั้งบ่ได้มาโดนภาคไล่ปอบมันนี่ก็ได้ กำลังย่างไปอยู่นี่ นี่ มาฮอดนี่เขากำลังเตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่สอบ เออ มีแต่ผู้ดีดี มีแต่ผู้งาม มีแต่ผู้ลำเป็นตาเบิ่ง มีแต่ผู้ลำม่วนม่วนซ้ำเดะ เบิ่งช่วยกันให้มันเบิดเด้อ เบิ่ง
ไปว่าสิเอาไปให้ละลือสีสีปากมานั่นแล้วบำเพ็ญก่อสร้างบางมีเพื่อบุญกับทางทุนนี่ละแม่นหัวหน่อยแก้วแก้งสองสีทั้งกังหาชาลีชาลีฝากสามีไว้ให้สอง
เอาห้องมวนเหยียบพอบยำเศร้าเบ่งบันมีหมูสับสอดกันแก้มกิ่งลิงตนกะโดนหอมนอละแม่นเลไล เลไลไตตอมซ่อมหัวเดือนสามนอแม่นยำ
กันหาชาลีแม่นี่เอ๋ย ละคันเหลือว่าเสือกินหือสร้างบ่เห็นห้อยสาง คันเหลือว่าลากินหือ สร้างบ่เห็นห้อย แจ เหลือแม่นเงือกปากแหล่ เหลือแม่นแค่นอปากกวง มากินเจ้า แม่นบ่ยัง โอ้ โอ้ย นอ สนละวนคนละคนหน้า เสิงละคนละเสิงใจละคร ไปเมื่อนอนปลุกกันให้แน่ เสิงให้แน่เสิงเบาหมอลำ เห็นละดำเล่าก็มีตรงโย โยละโยนโยนใส่เสียงแคน สู้จะแม่ละเสียงแคนเสียงกัน ต่อยให้แน่ต่อยนั่นให้แน่ต่อยให้แน่ต่อยหำให้แน่บ่เสียงแหบแม่นเฮาปานเท้าหัวงูฟังจังหวะเด้อละแม่นลูก ลูกลูกเห็นคู่กันไป โอ้ยคุณนายผู้ฟังเจ้าฟังหมู่พังยองดูฟังเจ้าฟังหมู่ฟังยองดูอยากได้ใจเป็นครูพี่น้องเดียวเที่ยวพอเราจะมาพ่อพ่อคนอ่อนท้องอยู่แน่เด้อพี่อยากได้ใจเป็นครูพี่หอยเถื่อมาหาเบาฟังลำสิบการุณาโปรดภายบ่พี่อายอยากกีตานีความหักความแห้งสาวหมอลำตอนนี้ขอแสดงทำความดีต่อเฮาว่าเอากันบ่คงมันสัญญาบัดนั้นเดือนละบัดเดือนหกมาสิได้ไทยเด็กห ที่ได้ห่วงสังวันเป็นครูเป็นทีมเห็นว่าดำขี้มีคือต่อกาให้แดงเด้อพี่ชายบ่อยากบ่ใจละเบิดเจอชัยสีแสงแต่พี่บ้านเขาละเป็นห่วงแสงแต่พี่บ้านเขาละเป็นห่วงเบิดเดือเป็นป่าบวงเสิร์ชสาไหลลงมือในดังนอนตรงแก่ป่าผาบอนเอาเชือกมาบอนว่าสิผูกคอตายเป็นนั่นเด้อเป็นน้ำพักบางไหลละอดจนทนห่วงเด็กเด้อพี่ชายบ่อยากเป็นห่วงบ่ยอมหักสายตาวาสนาสายแน่สายน้องสิเด็กละสิยอมเขาห่วงในเตียงใดนอนเฮียงกองหมอนนอนอุ่นจุกแค่